สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่อง YouTube Modtanoy Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราได้เมล็ดบอนสีมาค่ะท่านผู้ชม หนึ่งร้อย เมตรค่ะ เราจะมาเพาะเมล็ดกันนะคะว่าจะทำยังไงให้เกิดหน่อเร็วนะคะ มาดูกันค่ะ แต่ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมขั้นตอนแรกนะคะ ดินค่ะ ดินที่ผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เทลงไปค่ะ เทลงไปเลยนะคะท่านผู้ชม ไม่ต้องเทเยอะก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะทำการเพาะเมล็ด เมล็ดของเราซึ่งสั่งมาจากแอปต่างๆนะคะท่านผู้ชมเรามาลองทำกันดูค่ะ ว่าบ่อนของเราจะเกิดไหม หนึ่งร้อยเมล็ดนะคะ น่าจะพอค่ะ ดินนี้คือผสมแกลบผสมอะไรเรียบร้อยค่ะ ผ่านการเผามาเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ บอนสีสวยๆค่ะสำหรับคนที่รักบอนสีนะ ใส่ดินลงไปแล้วก็รดน้ำพอชุ่มๆนะคะ ไม่ต้องเปียกเยอะค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่คือเมล็ดของบอนสีที่เราสั่งมานะคะหนึ่งร้อยเมตรค่ะ จะเพาะลงตรงนี้นะคะท่านผู้ชม ดูข้างหลังบอนสีก็เลี้ยงไว้หลายตัวนะคะ สวยมากค่ะ เราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะหนึ่งร้อยเมตรค่ะท่านผู้ชมดูหนึ่งร้อยเมตรนะคะ มีข้างบนนี้เม็ดหนึ่ง นี่ค่ะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยเมตรค่ะ เราก็ขยายไปเลยค่ะ เราก็โรยให้ทั่วเลยนะคะ ไม่ต้องให้ถี่เยอะนะคะท่านผู้ชม เรามีหนึ่งร้อยเมตรนะ ไม่รู้ว่าจะเกิดกี่เม็ดกี่ต้นกันนะคะ นี่ค่ะ โรยให้ทั่วเลยค่ะ โรยกันไปเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมมองเห็นไหมคะ จะเป็นเม็ดบางที่ก็จะถี่ๆหน่อยค่ะ แล้วเราก็เอาดินมากบบางๆค่ะท่านผู้ชม ไม่ต้องกบเยอะนะคะ เดี๋ยวเม็ดมันจะเน่าค่ะ นี่ค่ะ กบก่อนนะคะ ถ้าให้ดีก็ต้องใช้แบบหัวฉีดนะคะ ฉีดเอา ไม่ต้องรดน้ำค่ะ แต่ตอนนี้หัวฉีดสาวมดยังไม่มีนะ ขอรดน้ำก่อนนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เอาพอทั่วค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้ยังไม่ได้ค่ะ โอเค นี่นะคะ แล้วเราก็มาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำถุงพลาสติกนะคะ มาเข้าข้างในนี้เลยค่ะท่านผู้ชม แบบนี้ค่ะ หุ้มไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ เวลาเราจะรดน้ำเราค่อยแกะออกนะคะท่านผู้ชม แล้วเราก็มัดปากถุงไว้ค่ะ แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม คือไม่ให้อากาศข้างนอกเข้าไปเองค่ะ นี่ค่ะ วางไว้แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม แล้วลองมาดูอีกว่าหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป จะเกิดไหม นี่ค่ะ ง่ายๆแบบนี้เองค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ วางไว้แบบนี้เลยนะคะ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะ หนึ่งอาทิตย์แล้วเราจะกลับมาเจอกันนะคะท่านผู้ชม ดูบอนสีของสาวมดสวยไหมคะ นี่คือเราเพาะเมล็ดไว้ค่ะ ตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เวลาเราจะรดน้ำเราค่อยแกะแล้วก็ฉีดแบบหัวฉีดนะคะท่านผู้ชม สาวมดพาดูที่สาวมดแยกหน่อไว้ค่ะ ใส่กระถางแต่ละกระถางไว้ค่ะท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญต้องกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ช่อง YouTube Modtanoy Channel ก็จากกันด้วยปลูกเมล็ดบอนสีค่ะ ยังไงก็อาทิตย์หน้าเราลองมาเจอกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วันนี้จากกันแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ